สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้อยู่ตลาดนัดแยกส้มป่อยน้อยนะครับ ตลาดนัดวันจันทร์ เดี๋ยวพาทุกท่านเดินชมบรรยากาศของตลาดกันนะครับ โอ้ ตลาดนัดนี้คนเยอะเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม คนก็เยอะเหมือนกัน โอ้ ร้านนี้ขายดีครับ ร้านอาหารญี่ปุ่น ร้านซูชิขายดีครับร้านนี้ ถือว่าตลาดนัดใหญ่พอสมควรนะครับ ตลาดนัดนี้ ตลาดนัดแยกส้มป่อยน้อย อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษครับ โอ้ มีปลาเผาด้วยนะครับคุณผู้ชม น่าทานครับ โอ้ ผักงามครับพี่น้องครับ ตลาดนัดแยกส้มป่อยน้อย อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง โอ้ ก็ถือว่าเป็นตลาดใหญ่พอสมควรนะครับพี่น้องครับ ตลาดนัดแยกส้มป่อยน้อย อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ อ้อมมาทางด้านหลังก็สิเป็นขายเสื้อผ้าขายรองเท้านะครับ ด้านหน้านี่สิเป็นขายอาหารการกินนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องครับ ก็คือบรรยากาศของตลาดนัดแยกส้มป่อยน้อย อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ